รายงานสรุปผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ตั้งอยู่ที่ตำบลแก อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสาม คน มีนายเทียนชัยเทียมทอง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างต่อเนื่อง ได้รับรางวัลระดับเงินปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับทองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนได้ดำเนินการตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน แต่งตั้งห้องเรียนสีขาวจำนวนหนึ่งห้องเรียน โดยมีการประกาศและมอบรางวัล ห้องเรียนสีขาวดีเด่นทุกเดือน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดบุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ และเผยแพร่ความรู้ในโอกาสสำคัญต่างๆ เช่น วันต่อต้านยาเสพติด วันงดสูบบุหรี่โลก และให้ความรู้ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง บอร์ดประชาสัมพันธ์ โดยตัวแทนชมรมเสมารักษ์ของโรงเรียน สอง มาตรการค้นหา มีการศึกษาข้อมูลนักเรียนรายบุคคล คัดกรอง จำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้า โดยใช้ระบบการเยี่ยมบ้านนักเรียน รายงานการสำรวจการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ สาม มาตรการด้านการรักษา มีนโยบายการบำบัดรักษาและส่งต่อ โดยประสานความร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแก่ และสถานีตำรวจภูธรรัตนบุรี จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ในโรงเรียน ให้คำปรึกษาดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั้งรูปแบบห้องปฏิบัติการและแพลตฟอร์มออนไลน์ สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวังมีแพลตฟอร์มออนไลน์ ในการรับเรื่องร้องเรียน รับข้อมูลข่าวสารแสดงความคิดเห็น ความต้องการและประเมินความพึงพอใจผ่าน Google Form มีเพจของโรงเรียนเป็นช่องทางในการสื่อสารให้ความรู้ ข่าวสารการจัดกิจกรรมของโรงเรียน และรับเรื่องร้องเรียนต่างๆ โดยมีครูและนักเรียนชมรมเสมารักษ์เป็นผู้ดูแลและดำเนินกิจกรรม ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ มีนโยบายยุทธศาสตร์และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยแต่งตั้งคณะทำงาน ตั้งห้องปฏิบัติงาน จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แก่นักเรียนและผู้สนใจ จัดทำ เอ็ม โอ ยู สร้างเครือข่ายความร่วมมือ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับหน่วยงานและสถานศึกษาต่างๆ พร้อมทั้งกำกับติดตามและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง โดยทั้ง ห้า มาตรการที่กล่าวข้างต้นนี้ บูรณาการกับวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ภายใต้ชื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ ราตีโมเดล คุณภาพครูสู่คุณภาพผู้เรียน คุณภาพสถานศึกษา
ด้วยรูปแบบและวิธีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม วัฒนธรรมประเพณี การเรียนรู้วิถีชีวิตในชุมชน เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติกิจกรรม ด้วยกระบวนการกลุ่ม และโครงงานคุณธรรมตามเอกลักษณ์ของโรงเรียน เพื่อพัฒนาให้ผู้เรียนเกิดความรู้ทักษะ คุณลักษณะและเจตคติที่ดีต่อสังคม ผลลัพธ์จากการดำเนินงานสะท้อนผ่านรางวัลต่างๆ เกิดจากการดำเนินงานที่เข้มแข็ง และมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย ให้ความสำคัญกับการประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาคุณภาพชุมชนและสังคมไปพร้อมกับการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนและชุมชน ในการพัฒนาการศึกษาให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน ภาพความสำเร็จรางวัลเชิดชูเกียรติที่สถานศึกษาได้รับ เช่น รางวัลสถานศึกษาพอเพียงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น รางวัลผลงานคุณภาพดีเยี่ยมโรงเรียนที่มีแนวปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การปฏิบัติผ่านการประเมินโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ผ่านการประเมินโครงการโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษา Eco School รางวัลชนะเลิศประเภทสถานศึกษาโครงการจังหวัดสุรินทร์รุ่งเรืองเมืองสะอาด ได้รับการคัดเลือกเป็นสถานศึกษาต้นแบบการฝึกปฏิบัติการเรียนรู้สภาพจริงของผู้เข้ารับการพัฒนาหลักสูตรผู้บริหารสถานศึกษา มีผลการประเมิน ไอ ที เอ ออนไลน์ ร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดห้าหนึ่ง ระดับ ดับเบิล เอ รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหาร และด้านการจัดการเรียนการสอนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพท รางวัลผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทผู้ขับเคลื่อนคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล และประเภทผู้สร้างและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ แบ Content Center รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดกลางด้านบริหารจัดการ รางวัลผู้บริหารยอดเยี่ยม รางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม รางวัลทรงคุณค่าสพท โอ แบ Awards นักเรียนได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่นอย่างต่อเนื่อง รางวัลวัฒนธรรมวินิต รางวัลพร้อมทุนการศึกษาโครงการตอบปัญหาธรรมทางก้าวหน้า เหรียญรางวัลจากการแข่งขันกรีฑานักเรียนระดับจังหวัดสุรินทร์ และรางวัลจากการเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การแสดงความสามารถและการทดสอบในระดับต่างๆ
คือสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์
โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ยังคงมุ่งมั่นพัฒนาเพื่อรักษามาตรฐานการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย มุ่งสร้างผู้เรียนให้เป็นคนคุณภาพ มีคุณธรรม สร้างคุณประโยชน์ สู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานของความพอเพียง เป็นองค์กรคุณภาพสู่อนาคตที่ยั่งยืน
แหล่งเรียนรู้คู่ชุมชน